สวัสดีครับพบกับผมเบียร์แคมปิ้งเต็นท์นะครับวันนี้จะมารีวิว power box นะครับขนาด3 0 0แอมป์อันนี้ลูกค้า AC Power นะครับพี่สมเฉงสั่งประกอบนะครับาตามสเปคที่ต้องการเดี๋ยวมาดูแบตเตอรี่กนก่อนตัวนี้เป็นกล่องแบตเตอรี่ขนาด3 0 0แอมป์นะครับ bms 1 5 0แอมป์ M, นะครับนะแล้วก็มีตัววัดแอมวัดโวลต์วัดปริมาณการใช้งานนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น mppt นะครับชาร์จไฟโซลาเซลล์นะครับข้างในก็ไม่มีอะไรครับมีแต่แบตแล้วก็ BFS แล้วก็มีบาลานอยู่บาลานน่าจะอยู่ฝั่งตรงนี้เห็นไฟแวบแบนี่ฮะอยู่ตรงนี้นะครับดูภายนอกภายนอกก็จะมีสวิตช์เมนนะครับตัวนี้ที่ชาร์จไฟบ้านตัวนี้เป็นแบบกันน้ำหมดเลยนะครับตรงนี้ที่ชาร์จโซลาเซลล์แล้วก็หน้าจอหน้าจอเนี่ยเป็นตัว อของรถบ้านเลยครับตัวนี้เกรดดีมากเพราะว่าความผิดพลาดแค่หนึ่งเปอร์เซ็นผมถ่ายกลับกันแล้วกันนะนี่แค่หนึ่งเปอร์เซ็นตนะครับบวกลบหนึ่งเปอร์เซ็นต์อคอซี่นะครับ,บ,บ,นะรบตัวนี้ถือว่าแม่นยำมากมากนะครับรถบ้านยี่ห้อดังๆใช้กันนะครับก็จะค่อนข้างแพงสักนิดหนึ่งตัวนี้กล่องเนี่ยน้ำหนักประมาณ23 24กิโลกรัมนะครับกล่องนี้เป็นแบตเตอรี่อย่างเดียววิวินค่อนข้างที่จะบอกว่า เซฟตี้เรื่องกนันน้ํานิดนึงเพราะว่าตอนนี้เป็นชุดกันน้ําชุดกันน้ําหมดเลยนะครับสวิตต์ตัวนี้ก็ข้างในเซฟตี้เรื่องกันน้ําไว้ให้แล้วแต่ว่าก็โดยรวมอยู่ประมาณสัก95%ในการกันน้ำนะครับเพราะว่ามันมีการเจาะเล็กๆ,ๆน้อย,อยบางทีมันก็อาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับด้านข้างก็จะมีตัวเอเดซันเอเดซันตัวนี้ต่อมาอีกกล่องหนึ่งเพื่อเอามาใช้งานเพื่อเอามาใช้งานในกรณีที่ใช้อินเวอร์เตอร์นะครับนะ ตอนนี้ก็เป็นอีกกล่องหนึ่งที่บิวอินในเรื่องของไฟ2 2 0โวลต์จุดบุรี่2 2โวลต์ USB PD นะครับ USB Quick Charge 3.0ช่องสำหรับเสียบปลั๊ก 12V โวลต์อ่าทษที220่2 2 0โวลต์ไปใช้งานอุปกรณ์ต่างๆนะครับด้านในก็จะเก็บอุปกรณ์สายเรียบร้อยตรงนี้มีเป็นรางปลั๊กเอาง่ายๆคือเรียกว่ารางปลั๊กแล้วกันครับใช้กับกล่องนี้ในกรณีที่เราไม่ต่อ ไม่ต่อไม่ต่อกล่องนี้นะเราต้องการที่จะใช้จุดบุรี USB ต่างๆเราก็สามารถที่จะเปิดช่องนี้มานะครับแล้วก็เสียบ Quick Connect เข้าไปเป็น p ี o o เห็นไหมก็ใช้งานได้เลยนี่ครับก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้เป็นชุดชุดอีกชุดหนึ่งถ้าเราไม่ต่อ2 2 0โวลต์นะครับ เราไม่จาเป็นต้องต่อแล้วก็สามารถที่จะใช้พวกอุปกรณ์พวกนี้ลากขึ้นเต็นท์ได้เพราะว่าสายตัวนี้ค่อนข้างยาวนะครับให้ไป4เมตร4ีถึงหเมตรประมาณนั้นนะครับอ่าโอเคตัวนี้จบแล้วก็มาอีกตัวหนึ่งก็คือตัวชาร์จตัวนี้ชาร์จตัวนี้ก็เสียบเข้ากับจุดเดียวกับจุดใช้นะครับเหมือนกันเสียบเข้าจุดนี้สีขาวนะครับจุดเดียวกันตัวนี้ก็ไปชาร์จไปบ้านฝานั่งนี้เสียบไฟบ้านนะครับ ขนาด20แอมป์14.6โวลต์นะครับตัวนี้อนี่เป็นสายที่สำหรับเสียบไฟบ้านด้านในด้านในก็จะมีอีกอันนึงก็คือเป็นส่วนของสายโซลาเซลล์นะฝั่งนี้ต่อกับเข้ากับตรงนี้เห็นไหมสีมันจะเหมือนกันพีคอนเอาขั้วใหญ่เอาขั้วใหญ่ขึ้นเสียบเข้าไป แล้วก็หมุนคลิกหนึ่งแล้วก็ดึงตัวนี้ขึ้นแล้วก็หมุนกลับก็คือถอดออกอีกฝั่งหนึ่งเราก็จะไปเสียบกับแผงโซล่าเซลเลยนะครับตัวนี้สูงสุดได้20แอมป์นะครับโวลต์อยู่ที่50โวลต์นะครับานในก็เป็นบิวอินพัดลมตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์เพยวไซเวฟขนาด2 0 0 0วัตต์ของซูเออร์นะครับเดี๋ยวผมต่อสายตัวนี้เข้ากับกล่องของอินเวอร์เตอร์นะครับแล้วเดี๋ยวลองทดสอบการใช้งาน ด้านบนก็จะมีสวิตเป็นสวิตดี DC กับสวิต AC AC สองอันเปิดสวิต AC d c DC เปิดคู่กันเลยก็ได้ถ้าใช้งานพวก USB พวกนี้ด้วยนะครับ AC ถ้าไม่ใช้ก็ควรปิดปิดสวิตไฟก็จะดับนะครับนะเปิดสวิตเดี๋ยวทดสอบการใช้งานจากาเครื่องทำความร้อนเครื่องเป่าความร้อนนะครับตัวนี้1800วัตต์ ไปแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องทําความร้อนเครื่องเป่าความร้อนดูว่ากระแสตัวนี้จะขึ้นเท่าไหร่ตอนนี้ออนอินเวอร์เตอร์ยังไม่ได้เปิดะระบบหมายถึงว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้กดใช้งานของตัวเป่าความร้อนนะครับกินกระแสอยู่ที่0.8แอมป์นะครับมันจะขึ้นลบเห็นไหมลบ0.8แอมป์12วัตต์ใช้ได้99.59ชั่วโมงถ้าผมถ้าผมเปิด ตัวทำความร้อนจะมีสองขีดนะขีดล่างปุ๊บกินกระแสไฟอยู่ที่8 2แอมป์หรือ1.1กิโลวัตต์นะครับใช้ได้ประมาณให้มันอยู่นิ่งก่อน20ชั่วโมงนะฮะก็ขึ้นอ่าไม่ถึงแล้ะ16พอความร้อนมาทำความร้อนเยอะขึ้นมันก็ชั่วโมงมันก็จะลดลงเพราะว่า กดั่วมันจะกินความร้อนได้ประมาณสิบชั่วโมงตอนนี้แปดชั่วโมงแล้วเ็ดชั่วโมงไเพิ่มลงเรื่อยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอร์อลดลงเรื่อยๆชั่วโมงในการใช้งานนะครับอเดี๋ยวลองปรับไปที่สองขีดกินอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบแอมป์หนึ่งจุด็ดกิโลวัตต์โอ้โหกินเยอะมากสุดยอดเครื่องเป่าความร้อน หัวไหมร้อนมากครับหนึ่งพันแดร้ยวัตต์นะร้0ยสสิบแอมป์นะครับหนึ่งุดเจ็ดกิโลวัตต์อ่ะนี่วางละเห็นไหมก็ลดลงมาเรื่อยๆนะครับลดลงมาเรื่อยๆตัวนี้ก็จะบอกแอมป์อ่าที่เหลือเปอร์เซ็น์ที่เหลือชั่วโมงที่สามารถใช้งานได้นะครับตรงนี้อัตราการกินกระแสไฟกินไปเท่าไหร่นะครับเห็นไหม ก็220โวลต์กินสุดๆนะครับขนาดแบต300แอมแอเปิดใดเป่าความร้อนแป๊บเดียวนะครับนะอันนี้ก็จะมีพัดลมอยู่ข้างๆด้วยระบายความร้อนในเรื่องของอินเวอร์เตอร์นะครับกล่องน,นี้จะกันน้ำไม่ได้นะครับเพราะว่าเราเจาะเรื่องของพัดลมระบายความร้อนนะ้าหนักกล่องน,นี้ไม่เยอะประมาณ10โลถ้าบิลเอนตัวนี้เข้าไปนะครับก็ นี่เรียบร้อยในการทดสอบข้างในก็บิวอินสวยงามนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเห็นไหมนะครับเซฟตี้สวยๆไปเลยนะครับปิดดูมุมนี้กล่องสีดำนะครับพวกนี้กันน้ำ ช่วยในการกันน้ำก็ไปไม่ร้อนะครับระดับ1นึพวกแบตเตอรี่ก็แนะนำหลีกเลี่ยงเรื่องของของน้ำถ้าน้ำขังน้ำอะไรก็รีบรีบเอาเทออกตาแห้งไม่งั้นเดี๋ยวแบตมันจะรัดวงจรนะครับก็โอเคคลิปนี้ไปก่อนครับมารีวิวคร่าวๆใครสนใจก็สอบถามรายละเอียดได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ